เอาแล้วก็กราบสวัสดีท่านจอมยุทธทั้งหลายด้วยนะ ในคลิปนี้ก็จะพาไปเล่นโหมด Challenge of the Olympus ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเราก็ต้องเล่นโหมดเนื้อเรื่องให้จบก่อนหนึ่งรอบ จะเป็นโหมดไหนก็ได้ แต่ผมเล่น Easy กับ Chaos ไปแล้ว ถ้าเล่นจบในโหมดนั้นๆ มันก็จะมีสัญลักษณ์คล้ายๆรูปสามเหลี่ยมขึ้นมา จากนั้น Challenge of the Olympus ก็จะมีให้เราเล่น เพราะถ้าไม่เล่นก็จะไม่สามารถปลดล็อกชีวิตอมตะได้ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน เจ็ด รูปแบบ อันแรกก็คือควบคุมประชากรไม่ให้ถึง ห้าสิบ ตัว อันที่สองสู้ด้วยมือเปล่ากำจัดศัตรูให้หมดโดยไม่มีอาวุธ ภายในเวลาที่กำหนด อันที่สามยอมให้กอร์กอนทำให้เรากลายเป็นหิน สิบ ครั้งโดยที่ไม่ตาย อันที่สี่ห้ามถูกมิโนทอร์โจมตี ก็คือ no damage นั่นแหละ อันที่ห้าก็เก็บแต้มให้ครบพันแต้มภายในเวลาที่กำหนด อันนี้ก็ไม่ยากเนาะ แต่ศัตรูจะออกมาโจมตีเราทั้งครอบครัวเลย แม่งมากันเยอะ อันที่หกก็ Hades Kid กำจัดไซคอปห้าตัวภายในเวลาที่กำหนด ไซคอปตุ้มเหล็กซะด้วยสิ อันที่เจ็ดก็ทำลายไหทั้งหมดภายในเวลาที่กำหนด อันนี้อะไรยาก ไปลุยกัน มา อย่าให้ศัตรูงอกออกมาห้าสิบตัว เออ เฮ้ย จะใช้ท่านี้ทำไมเนี่ย เออ ต้องจับดิ เออลืมท่านี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ทบทวนก่อน <laughs> ไม่ได้เล่นนานเว้ย อ่ะ นี่แหละ จับแล้วดันไป โอ้ยยี่สิบตัวแล้ว ลดประชากร ด่วนๆเฮ้ยเหลือหกสิบวิ ไหวอยู่ เคลี้ยงทิ้ง เอาเต้มา นี่เล่นบน พี เอส สี่ นะครับ ชื่อก็บอกแล้ว ก็รอสาม Remaster <laughs> เมื่อไหร่จะรีเมคก็ไม่รู้ รออยู่ รออยู่ เฮ้ยสามสิบ สามสิบตัวแล้ว เอ้ยไม่ยาก ไม่ยาก เอ้ยสามสิบกว่าตัว หันไหมเนี่ย น่าจะได้อยู่ โอเค เอ้ย โดนโจมตี เอ้ย จับดิ เออ นั่นแหละ โอ้ย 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 สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบหก นี่ เอ้ย สิบห้าวินาที หันไหมเนี่ย สิบวิ เร็ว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  หันไป เออ โอเคผ่านโอ้โหนึกว่าจะไม่ผ่าน มา challenge ต่อไปกำจัดศัตรูด้วยมือเปล่า มาดิไม่มีอาวุธอะไรทั้งสิ้นเลย มากิกี้มานี่นั่นแหละ เออ เออล่วงไปเออนั่นแหละมาเว้ย มา มาเตะตัวหินหินถือค้อน กระแทกเข้าไป เฮ้ยโอ้ยหลบ เราบล็อกไม่ได้ด้วย หรือเปล่า จัดให้หมดห้าสิบวิ ไม่ต้องสังหาร เฮ้ยใส่คอปใส่คอปใส่คอปตุ้มเหล็กเดี๋ยวก่อน เออโดนกระแทกเข้าไปดิ <laughs> มา ไม่มีอาวุธก็สู้ได้ เฮ้ย เอาสิ เฮ้ยสามสิบวิ เฮ้ยอักษรสังหารนี่ขึ้นสักทีวะ ถ้างั้นก็ตกลงไปข้างล่างไม่ตกงั้นจับเลยเอ๊ะ หลบลอดดาก เสียบตูด เสียบคอ เสียบหัวเฮ้อ สะใจ เอ้ยสิบวิสิบวิ สองตัวสุดท้าย เฮ้อ เอาเวลายังเดินอยู่เฮ้ยเดี๋ยวหน้ามันยังเหลืออีกตัวนึงเหรอเอาออกมาแล้ว ทันไหม โอ้ยไม่ทันเอาทันนี่หว่า <laughs> เย่ challenge ต่อไปมา หลุดพ้นจากการเป็นหินสิบครั้ง เอาแล้วจะไปกดปุ่มทำไมโอ้โหเอ้ย พลาดพลาดพลาดเอาไหม ฮะ เอาสิเฮ้ยไม่โดน เออรีบดูเกณฑ์หนึ่งครั้ง สอง เออฮาปี้ฮาปี้ เดี๋ยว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 ใจเย็น โอ้ย เอ๊ะ นั่นแหละ ฮะฮะไม่โดนด้วย มาอีกก่อน เฮ้ยที่จะโอ้โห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 รอดเฉยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวบาโฟเบก็มาเดี๋ยว ใจเย็น เอาไปแดกอือ เฮ้ยเฮ้ยเจ้าเจ้าโว้ โว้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  ตามมา เฮ้ยรอดอือเกือบ ได้ไหม เจ็ดครั้งเจ็ดครั้งโอ้โหจิบจิบจิบชิบหาไม่เจอโอ้ยโอ้ย ฮือ เอาดิเฮ้ยกูจะกำจัดมึงก่อนโอ้ยไก่คอมก็มาเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยจับผิดตัว มาดิมาดิ เออแปดโอ้แปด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 แล้วแปดแล้วฮัลโหลเอาอีกตัวนั้นตกอีก ตุ้มเหล็กตุ้มเหล็ก ทีที่เก้าโอเคได้แม่งเอ้ยยกขโยงมาทั้งหมู่บ้าน ด้วยอยู่ไหนอยู่ไหน โอเค ได้ไหมโอเคผ่านโอ้โห โอ้โหลุ้นระทึกจะตาย เกือบไปเย้วอ่ะ อ่ะ มา no damage โดนไปซะไอ้มิโนทอร์ตายง่ายอยู่ โอ้ มาเลยพวกกิกกี้ เควียงทิ้ง มา ฉีกล่างมาเลยมาเลย มา ออกมาสองตัวเลยเหรอไม่กลัว จะกลัวช้า เฮ้ย หลบเฮ้ยอุ้ยเกือบไม่พ้น เสย ฮึล่วงไปซะ ล่วงไหมโอเคล่วง <laughs> โอ้ยกมาเป็นขยง <laughs> จะจับกูเหรอไม่ได้เด็กหรอก ฮึ เลยมาเลยมิโนทอร์หายไปไหนหมด ฮึแค่นี้เหรอโอ้ยยังไม่หมดเอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ยสองตัวสามตัวนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค เฮ้ยเฮ้ยตกเฮ้ยไม่ตกไอ้เวน เดี๋ยวได้เล่นใหม่แล้ว มาเลย ล่วงไปซะเฮ้ยง่ายๆเหวี่ยงทิ้ง ไปไม่หมดไม่หล่นเรียบร้อยหมด อ้าวหมด <laughs> เออต้องอย่างนี้ดิ เอาละ ต่อไปก็เก็บแต้มให้ครบพันแต้ม มันก็คือเลดโอฟนี่แหละ มาเลยไซคลอป ไอ้ไซคลอปขอนไม้ เอาเรียบร้อยมานี่เลย มา คราวนี้ก็ออกมากันให้เยอะๆมา ออกมากันทั้งหมู่บ้านเลย เหวี่ยงไป ไม่ยากสบายสบาย เอาสิ ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งดี กระจาย ง่ายมาก เอาดิเอาสิ เจ็ดร้อยกว่าแล้วเนี่ย โอ้ยสิบกว่าวิสิบสิบกว่าวิ ได้ไหม เก้าร้อยกว่าแล้วอีกนิดนึง โอเค ไม่ยาก ต่อไปก็กำจัดไซคอปห้าตัว มาเลย ไซคอปตุ้มเหล็กซะด้วย เฮ้ยหลบไม่ทัน ใจเย็นพี่น้องมีเวลากำหนดไอ้ห่า อืมนึกว่าไม่มี เอ้ย สอนสังหารต่อยไข่หลบลอดดากเสียบตูด เสียบคอ เสียบหัวเฮ้ย เฮ้ยจริงๆเราไม่ต้องจับสังหารนี่หว่า มันจะตายช้า เราต้องสังหารธรรมดา ไม่ได้มันลืมลืมลืม เฮ้ยเอาเลยเอาเลย เออ เฮ้ยอุ้ยเกือบเอาตก <laughs> ขอบคุณครับ อือเฮ้ยหลบโอ้ยไม่พ้นไม่พ้น เฮ้ยมันงอกมาสามตัวเลยเหรอ เดี๋ยวดิเดี๋ยวซิ อย่าให้มันงอกเกินห้าตัว มาตายไม่ตาย อือ เออเรียบร้อย อีกหนึ่งตัว เรียบร้อยจ้าเฮ้อ ง่ายๆ วู้ เอาละด่านสุดท้าย กำจัดแจกัน วิจุบโจ ทันของทัน เฮ้อ โอ้ยทำไปเนี่ยโอ้โหเหลือตั้งเยอะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เออเอาทันเฉย <laughs> เรียบร้อยครับ เย่เล่นจบแล้วโหมด Combat Arena ก็จะปรากฏออกมาให้เราเล่นกันได้เลยเราจะใช้สูตรอมตะในโหมดนี้แต่ต้องเป็นรอบหน้า